บรรยากาศยามเช้า ของ คาตะคาเฟ่
อาตากินเหล้า
ในวันเกิด ของ
ฮัลโหล
ครูใหญ่ ไอ้ดิน มึงสกปรกหมดอ่ะฟ้อง นี่หลง
มันสวยแล้ว
พี่ ไม่ต้องมาไอ้ดินมึง กับบรรยากาศ วันเกิดยามเช้า โดยหมาเรียบกระตะ โชว์ฝีมือกีตาร์ นั้นพระเวสสันดร พระเวสสันดร อันนี้ไอ้หมูไอ้จุ๊บชายาอะไรวะ ศิษย์เอกครูใหญ่เหลืออยู่ไอ้หมูนี่แหละ ดูบรรยากาศแมวหยอกกันกับ หมาเรียบเล่นดนตรี
นี่พี่ใหญ่ มันนั่งกอดคอผมเลยนะนอน เห็นไหม
โน่นวิ่ง
อย่าบอกว่าคุณดมเนอะ โอ้ วิ่ง
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ เตรียมยังไม่เสร็จเลย
นี่ พี่ใหญ่
ชิงช้าหมดสิทธิ์ชิงช้าตามไม่ได้
พี่ใหญ่ นี่
มันน่ามันอ้อนงั้นแหละชิงช้าหมดสิทธิ์
นั่น นี่ กระจายโน่นโน่น พี่ใหญ่ นี่เดินตามพี่ใหญ่อะไร
มันอ้อนงั้นแหละ
ตัวดื้อ วิ่งกัน
มันหยอกกัน
โยกกันนู่นวิ่งขึ้นบน
แต่ไม่ได้ฟรีแหละ
นี่ ไอ้
ไอ้ซิก
แมวตัวนั้นที่มันกอดเสาอ่ะพี่ใหญ่ ไหนนะ ครับตัวนั้นเลย
ตัวเมียเนี่ยตัวเมีย
ครับ
อันนี้ตัวผู้ไอ้มึนเนี่ยตัวนี้
เจ้าเด้ง
ดูมึนเนี่ย
หรือแมว ชะงักไว้ก่อนหนึ่ง
โอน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 
วิ่งไล่กันหนอ ตัวนี้อยากวิ่ง แต่ไม่กล้าไป บาย เจอกัน ผู้ใหญ่
หืม
บายเจอกันเนาะ
เออโอเคเดี๋ยวโทร
ผู้ใหญ่
ตามให้อืม
ขอท่านี้ได้ไหม
ได้เออเอา
ท่านี้อ่ะท่า
ท่าไหนเอายาวท่าไหน
เออนี่เลย
อืม โอ้ยไอ้ดินไหนไอ้ดิน
ก็
ไอ้ดินอืม
ลากกระบงโน คู่กันนะพี่ใหญ่
อืม
อันนี้ เดี๋ยวให้แกมารับ โตกับผมเลย เขาถ่าย ถ่ายรูป พี่ใหญ่ก็ได้ ไอ้ภาพดิ อ่ะเดี๋ยว นะ อ่ะ เออ หน้าตามันหมูมันหมา เอาบ่เอา
พี่
บ่เจ้า เอกลักษณ์ ลูกมึง มันให้บ่ พี่ใหญ่
อืม
ภาพให้บ่
อืม
พี่ใหญ่